ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น TV Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดนะครับไม่ใช่นะครับหรืออยู่กันในเกม Toilet นะครับคุณดูบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากนะครับคือเกมนี้เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่เยอะมากนะคุณดูคือจากดูจากทรงแล้วเนี่ย map สวยมากนะดูดิ คือมันเป็น map แบบโอ้โหคือ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับใน map เนาะก็จะเป็นแนวแบบว่าธีมลอยฟ้านะคนดูคือแบบว่า map แม่งตึงมากนะก็โคตรตึงนะครับเดี๋ยวเราไปโดนทัวร์กันสักหน่อยแล้วกันนะคนดู อย่างแรกเนี่ยมีตรงนี้เข้ามานะครับเป็นที่แบบว่าดูว่า มันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะก็จะเป็นในส่วนของ Starter Pack นะครับแล้วก็ ตัวที่ remodel มาใหม่เนาะซึ่งตัวที่ remodel มาเนี่ยจะมี2ตัวนะครับคนดูนะก็จะเป็นUGC นะครับเอ้ยมีตัวเดียว UTC เนี่ย remodel มานะครับบอกเลยว่าโหดมากนะคนดูนี่นะก็ทั้ง re ทั้งโมเดลแล้วก็ re ทั้ง stat นะครับหรือ rework นั่นเองนะคนดูบอกเลยว่ามันโหดจัดเลยนะครับนะสำหรับ UGC UTC พูดผิดนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ การ remodel ตัวละครนะครับในหน้า Splash Art นะครับนี่เนาะอย่างเช่นตัวนี้นะครับโดนหรือเป็นกงเป็นกล่องนี้ก็ re ใหม่หมดนะครับหรืออันนี้ก็ re นะคนดูเห็นไหมนะครับว่าจะเป็น TV Spider นะคนดู TV Spider TV ต่างๆอันนี้ก็ re ใหม่หมดนะครับปรับให้ภาพมันสวยขึ้นนะก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะสวยมากนะคนดูก็ปรับมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะโอเคเราไปดูโซนต่อไปกันหน่อยอันนี้เป็นโซน VIP นะ VIP อยู่ตรงนี้นะครับ โซน VIP อันนี้เป็นโซนอะไรไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากมุมไหนก่อนดีเอาตรงนี้ไปละกันนะคนดูนี่เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นด่านต่างๆนะคนดูนี่นะ ก็เป็นด่านต่างๆให้เราเลือกซื้อเลือกหานะครับนี่ก็เป็น HQ อันนี้ มี Desert มีนู่นมีนี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันก่อนเนาะ เริ่มจากมุมซ้ายเลยละกันนะครับนี่นะเดี๋ยวเข้ามาทางนี้ปราบ นี่นะครับผมค่อนข้างสวยมากนะอันนี้อะไรไม่รู้นะครับอันนี้น่าจะยังไม่เปิดนะคนดูตรงนี้นะ ผมมองว่ามันยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Trade Plaza นะคนดูนี่นะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับโอ้โหเท่จัดนะคือทำมาค่อนข้างดีนะครับให้ทำให้คนเนี่ย ชอบมากขึ้นนะคนดูอันนี้จะเป็นหน้าเขาเรียกอะไรนะ dashboard นะคนดูโคตรเท่นะครับ ต่อไปเนี่ยพอเราเดินมาตรงกลางเสร็จปุ๊บนี่ก็จะมีลูกศรเดินมา มุมซ้ายเนี่ยก็จะเป็น2ด่านนะครับว่าทำไมมันถึงเป็น2ด่านวะ มันเป็นด่านที่คนลงเยอะสุดหรือเปล่ามันก็เลยมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นด่านใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้นะคนดู นะครับบอกเลยว่าเป็นด่านปลาหมึกนั่นเองนะคนดูนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือ เราสามารถ ทำแบบว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ จะมีเขาเรียกขั้นนะเป็นขั้นให้คนเนี่ยมาแบบว่าประชันฝีมือกันนะครับว่าได้เราได้กี่ wave นะครับก็คืออันนี้เนี่ยมันคือโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคนดูก็คือแบบว่า wave ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองเนาะก็เป็นเหมือนเกมทอยไอเขาเรียก Tower Defense ทั่วไปนะครับเป็นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะก็จะเป็นด่านปลาหมึกนั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นเจ้าปลาหมึกนะครับ เจ้าปลาหมึกตัวตึงนะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับแล้วก็มันแจก UGC ด้วยนะทุกคนนี่นะก็แจกทั้งหมดเนี่ย200,000 คนนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามาช้าเกินไปโอ้โหงอมเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ UGC เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคนดูเหมือนน้องๆใน stream ใส่นี่อันนี้น้องใน stream นะครับนี่ใส่นะครับเห็นปะมันจะเป็นปีกแบบนี้นะครับสำหรับ UGC เนาะก็จะเป็นโถส้วมแล้วก็มีปีกออกมานะครับตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเทจาดเนาะ แล้วก็ในส่วนของ shop นะครับก็จะมีstarter pack นะครับหรือ ไอเขาเรียกกระเป๋าเริ่มต้นนะให้กับคนที่เริ่มเล่นนะคนดูก็จะมีในส่วนของ Green Lantern นะครับมีเงินมีเพชรแล้วก็มีพวกน้ำยานะครับอยู่ที่399 Robux นะครับผมนะแล้วก็เจ้าพวก TV Spider นี่ก็ยังไม่เอาออกนะครับสำหรับกล่อง Spider เนาะแล้วก็ remodel มาค่อนข้างสวยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากนะครับคนดูนะแล้วก็ตัวละครที่ re เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคนดูก็ปรับเปลี่ยนมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับนี่อันนี้แบบพวกนี้ก็เปลี่ยนเนาะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนทุกตัวนะคนดูแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนทุกตัวนะครับแต่มันไม่ได้เปลี่ยนทุกตัวนะก็สำหรับเรื่องที่ผมเสียใจเนี่ยมีอยู่2เรื่องนะครับคนดูนะ เรื่องแรกเนี่ยก็เรื่องเมื่อกี้เลยนะครับผมอด UGC นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เรื่องนี้ผมค่อนข้างที่จะเศร้าเป็นอย่างยิ่งนะคนดูนี่นะครับดีเจผมมันโดน nerf แล้วครับ <laughs> พ่อทุกสถาบันของพี่ มันโดน nerf ไปแล้ว <laughs> งามนะครับก็จากที่ผมดูเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่า stat ดีเจเนี่ยมันประมาณไหนเนาะแต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยคือ damage ลดลงนะครับจาก 1,500 หรือ 1,200 เนี่ยแหละเอ้ยหรือ 1,300 เนี่ยนะครับ เหลือ 1,000 เนาะคือลดไปเยอะมากนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโดน nerf ไปเนี่ยพอสมควรเลยนะครับสำหรับ DJ นะโอ้โห ค่อนข้างที่จะงอมเลยครับนั่งน้ำตาไหลเลยนะคนดูตอนนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวที่ rework มาเนี่ยก็คือ UTC นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองดู UTC กันนะครับมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะโกมันจะ god มันจะเท่หรือเปล่านะคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปกับน้องๆใน stream นะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคนดูจัดไป โอเคนะครับหน้า splash art ตอนโหลดเกมก็เปลี่ยนด้วยนะอุ้ยแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับคนดูตอนที่เราเข้าเกมนะโอ้โหก็เดี๋ยวนี้เนี่ย Toilet เนี่ยเริ่มพัฒนานะคนดูก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับนี่ก็มากับน้องใน stream นะครับมาเล่นด้วยกันเนาะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเกม Toilet ก็ค่อนข้างที่จะทำมาดีพอสมควรนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีนะทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจนะครับนะคนดูเฮ้ยมีสคริปต์ตรงนี้ด้วยเป็นแบบใหญ่ๆเนาะก็มากับน้องๆนะครับก็เดี๋ยวให้น้องๆแบกนะคนดู โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้า UTC กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนที่ remodel มานะคนดูจัดไปก็เดี๋ยวผมจะวางประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับนี่นะก็เป็นวงสีฟ้านะคนดูนี่นะครับผมนี่เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ คือขั้นแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามัน ตัวอะไรเนี่ย รีมาค่อนข้างที่จะงงมากนะครับอันนี้ก็เป็นตอนที่อัพยังไม่เท่าไหร่เนาะ อันนี้ตอนที่อัพเต็มเอ้ยตอนนี้ตอนที่เพิ่งวางนะครับนะโอเคก็เริ่มมาเนี่ย damage อยู่ที่300นะคนดูแล้วก็ ระยะอยู่ที่20นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 0.25 นะคนดูนะใช้ 1,000 ในการอัพนะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยจัดไปนะครับนี่นะก็พออัพเสร็จ1ขั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมี jetpack นะครับข้างหลังนะคนดูแล้วก็จะมี เหมือนกระบังนะอยู่ข้างๆนะครับนี่นะ2อันนะคนดูโคตรเท่นะครับ แล้วก็โจมตีตรงท้องนะนี่ใช้ท้องในการโจมตีนะคนดูตอนแรกเนี่ยเราใช้ตาใช้ตาในการโจมตีนะคนดูเนี่ยนะโคตรเท่เลย damage อยู่ที่500นะครับวงอยู่ที่30นะคนดูแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.2 นะครับใช้ค่าอัพอยู่ที่ 2,500 นะคนดูจัดไป เรียบร้อยนะครับตอนนี้อัพแล้วนะก็จะมีข้างๆตรงนี้ด้วยนะคนดูมีข้างๆตรงนี้โผล่ออกมานะครับ2อันเนาะ แล้วก็ยังใช้ท้องในการโจมตีเหมือนเดิม มีไอพ่นไหมไอพ่นเหมือนเดิมนะในเวล3นะครับคนดูก็ damage นะครับอยู่ที่800นะคนดูแล้วก็วงอยู่ที่40นะครับ cooldown อยู่ที่ 0.2 นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงชาติตึงชาตินะครับคนดูนี่นะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่400นะคนดูใช้ 3,000 ในการอัปเกรดนะเดี๋ยวอัพกันเลยจัดไปเรียบร้อยโอ้ย ตอนนี้นะครับ เหมือนจะเพิ่มมือมานะคนดูเป็นมือเลเซอร์ตรงนี้นะครับนี่นะเป็นมือเลเซอร์ในการโจมตีนะครับแล้วก็ตรงกลางด้วยนะคนดู ตรงกลางก็จะเป็นท้องนะใช้ท้องในการโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มมือมาแล้วก็เพิ่มพวกกระบังมานะครับทำให้เท่ขึ้นกว่าเดิมนะคนดูโหตอนนี้ตึงจัดนะครับแล้วก็มีข้างหลังมีปีกตรงนี้ด้วยนะ นะครับอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 6,000 นะคนดูนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ 1,400 นะครับวงอยู่ที่ 50 นั่นเองเนาะก็กว้างจัดเลยนะคนดูแล้วก็ cooldown ที่ 0.2 นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยนะครับใช้ 6,000 นะคนดูจัดไป เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห มีหน้าเพิ่มขึ้นนะคนดูเป็นแบบว่าทรงเท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับข้างหลังมีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีอ๋อมีตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงข้างๆตรงแขนนะครับเป็น กระบังแขนนะคนดูนะครับก็ยังใช้มือในการโจมตีแล้วก็ แสงเลเซอร์ตรงท้องนะคนดูนะก็ damage เนี่ยกลายเป็น 2,800 นะครับแล้วก็วงอยู่ที่ 50 เหมือนเดิมนะแล้วก็ cooldown ที่ 0.2 นะครับก็ค่อนข้างที่จะตึงจัด ตึงจัดๆเลยนะคนดูนะ ครับ โอเคครับคนดูก็ขั้นต่อไปเนี่ยใช้ 8,000 ในการอัพนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพกันเลยนะจัดไปเรียบร้อยนะครับอุ้ย ตอนนี้เนี่ยตรงท้องนะครับเปลี่ยนเป็นไฟแล้วนะเป็นไฟ Blue Exorcist นะคนดูเป็นไฟน้ำเงินแล้วนะครับผมนะครับก็ นี่เห็นไหมก็มีวงตรงนี้เพิ่มมานะครับเป็นวงไฟนะคนดูนะตอนเป็นวงไฟเผานั่นเองเนาะแล้วก็เปลี่ยนอะไรมั่งเดี๋ยวดูก่อนเหมือนเดิมนะแต่แค่ตรงท้องเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟสีน้ำเงินนั่นเองนะคนดู ก็ damage กลายเป็น 3,800 เนาะแล้วก็วงระยะอยู่ที่ 45 นะครับโดน nerf มาหรือไงเนี่ยแล้วก็ cooldown ที่ 0.2 นะครับคนดูนะ บอกเลยว่าโหดมากนะครับสลับวงไฟเนาะก็ยังโหดเหมือนเดิมนะคนดู โอเคครับสลับอัพอินเวที่ 7 นะครับอยู่ที่ 10,000 นะคนดูก็ตอนนี้เดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่านะครับจัดไปนะครับอุ้ยมี ปืน bomb เฮ้ยมีปืน bomb ด้วยเหรอโอ้ดีมันมีปืน bomb ด้วยนะคนดู damage เนี่ยอยู่ที่ 5,600 นะครับโอ้โหสลับ UTC นะครับผมร่างอัปเกรดไททันนะครับโหดจัดนะคนดูโอ้โหโคตรตึงเลยว่ะคนดูนี่นะครับผมนะก็มีปืน bomb อยู่ข้างบนด้วยนะครับโอ้โหโหดจริงโหดจัง แต่วงเนี่ยก็ยังเป็นวงเหมือนเดิมนะครับเป็นวงไฟนะคนดูวงไฟแล้วก็วงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะระยะนะครับก็จะเป็น 55 นั่นเองเนาะแล้วก็ cooldown ก็เท่าเดิมนะครับเป็น 0.2 นะครับแค่เพิ่ม damage เป็น 5,600 นั่นเองเนาะขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 15,000 ในการอัปเกรดนะคนดูนะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาอัพขั้น UTC กันอีกขั้นหนึ่งเลยดีกว่านะครับใช้ 15,000 นะคนดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันจัดไปนะครับผมโอ้โห มีค้อนโอดินโผล่มานะครับผมค้อนทอโอ้โคตรเท่โอ้มันเท่เกินว่ะคนดูโอ้โห โอ้แบบ buff มาโหดมากนะคนดูคือแบบว่ามีทั้งค้อนมีทั้งปืนโอ้โหนี่มัน god เลยหรือเปล่าผมว่าปรับเป็น god เลยน่าจะโหดกว่านะคนดูจริงๆนะครับผมว่าปรับ UTC เนี่ยเป็นโหมด god เลยดีกว่าเนาะถ้ามันจะโหดขนาดนี้นะครับ ก็มีวงเพิ่มมานะเป็นวงข้าวนะครับ ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่าใช่วงคอนหรือเปล่าเนาะอาจจะเป็นวงเนี่ยไอ้ missile นะครับ ก็โดยรวมนะครับ damage อยู่ที่ 9,800 นั่นเองนะคนดูนะแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 0.2 นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 60 นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าการ nerf การ buff ครั้งนี้เนี่ยโหดมากนะคนดูนะผมก็นึกว่า godly นะครับคนดูบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดจัดรัสเซียไนจีเรียและโคลัมเบียมากเลยนะครับคนดูนะโอเคครับคนดูก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับมารีวิว map ใหม่ที่มันอัปเดตเข้ามานะคนดูแล้วก็ด้านใหม่นะครับไม่มีด้านใหม่UTC อัปเกรดมาใหม่นะครับบอกเลยว่าโหดจัดรัสเซียไนจีเรียและโคลัมเบียมากนะครับคนดูนะก็ค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบ UTC อยู่แล้วนะคนดูนะก็บอกเลยว่าเท่จริงเท่จังนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับพี่ live stream ทุกวันเวลา2 ทุ่มนะครับถ้าใครที่อยากดูก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวก่อนละกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ